ครับมาดูครับเขาเล่นอะไรกันครับเนี่ย MU4902 ครับโอ้โหเละมาแล้วครับ จะมาทุบฟางครับ บอกมันลงไม่ได้ไม่ได้อยากลงครับดื้อครับ ดูครับ สองคันก็ไม่รอดครับ โอ้โห ครับโดย เสียเบียร์ครับเสียเบียร์ เสียเบียร์รถไถซิ่งครับ ไอ้ข้ามก้งมันไง โอ้โห ดันตูดครับ โน่นครับเราดันถึงนู่นเลยครับ เราเล่นอะไรกันครับเนี่ย <laughs> จะได้แบกลงหรือเปล่าครับ โอ้โหดันเอาเลยครับ ผลฟ้าในก้อนละ6-7 บาทไม่ใช่เรื่องง่ายครับ กว่าจะได้ครับ กว่าจะออกจากนาได้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โอ้ เละครับเละครับงานนี้ โอ้โห ฟางยับครับ <laughs> ไหนบนครับบนครับ MU49 นี่เป็นโตประหยัดเลยครับ ยังไงครับ เขาจะเอาฟางลงหรือยังไงครับ ยอมแพ้เลยไหมครับ โอ้โห ลงทางสีเดิน ลงทางสีเดิน
ยังได้ใช่กันเลย
เอรีมเป็กไปในรอก็ต้อง เดี๋ยวกำผ่านกดผ่านเซ็งมั้ง กดผ่านเซ็งไอ้บาซอ กดผ่านเซ็งกดผ่านเซ็ง อ้าวถอยถอย พอถอย เออ ไปเร็วไปเร็วถอยเลย นั่นแหละ ว่า อ้าว ยังไงครับ จะเอาลงนี่จะยังไงครับ ถ้าลงนี่เหนื่อยสองเด้งครับ
เอาไปเก็บไป ใช่แล้วก็ลวกฟากนี่
เอาดรีมเป็กรอเคยซ้อนนะ บอกว่าอย่าลงอย่าลงครับไม่ฟังครับดื้อครับบอกรถไถแรงครับ ไปได้หมดว่างั้น นาก็ไม่ใช่นาลอกว่างั้นลงได้สบายว่า สุดท้ายจบไม่สวยครับ <laughs> โอ้ย จุดรับแรงครับ อย่างว่าแล้วครับไม่ลองไม่รู้ โอ้โหเอาลงครับ อ้าวทางนู้นเป็นอะไรครับจอดครับ น่าจะขับเร็วเกินครับน็อตเซฟขาดไปแล้วบ้างนะ เฮ้ยแต่ละคน เอ้ยจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วโอ้ โอ้ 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 โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ยังไงครับยังไงครับ ฮะ โอ้ ขึ้นแล้ว โอ้ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ